โชคดีลูกนั้นไม่มีวาแต่ไอ้นั่นเจ็บก็ไม่เล่นไง
อืม
รอดตัวไป
ใช่ครับ
แล้วมันจะไปดูอะไรเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีก็นั่น
เมื่อกี้เหมือนจะหวด
เมื่อกี้ก็โหยเควินใหญ่เลย
อ๋อ ครับ
8 ครั้งนะเว้ยประวัติการไม่ไง
อืมครับ วันนี้อารมณ์ดีนะครับวันนี้อารมณ์ดีโอ้แต่อีกอเพิ่งมีชื่อนัดแรกครับ
อืม
รอก่อนรอก่อน โอ้แต่สตาฟบีจีเยอะจริงนะพี่
ไม่ตอนหลังไม่ตอนครึ่งหลังโดนกระหน่ำ เยอะรอดเลย แต่ลูกนั้นลดและส่งดีอิโอฮานเข้าไปเลย
ใช่ครับ
เกือบไม่รอด
แต่คุณภาพนักเตะมันดีกว่าเยอะ
วันนี้ง้วนมาอยู่ข้างหน้าเว้ยปกติไม่อยู่ข้างหน้า ชูชนะอย่างเดียวเว้ย เย้
รอบหน้าบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์
เอ้ย อ๋อลูกของซีดีนไม่เห็นเมียก็ได้น่ารักดี เออ ได้เล่นเล็กสองไง เออ เจดี ยู เจีย ปาทมจานีเอเจยู We are the team of blue and white. Team of blue and white. 94 One น้ำธานี ดียู ดียู น้ำธานี อารมณ์ธานีบีเจดียู We are in Blue and white.